สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาตรวจดูกล่องผึ้งนะครับ กล่องนี้นะครับ ผึ้งเข้ามาอยู่ตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนปี 63 นะครับ ตอนมาใหม่ๆรัง ประชากรมีน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ประชากรเริ่มเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มขยันแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 นะครับ นี่ที่สังเกตดูนะครับ มีเกสร ดอกไม้หลายชนิดมากนะครับ มีทั้งสี เหลืองอ่อน สีส้มนะครับ ช่วงนี้นะครับผึ้งจะขยันเป็นพิเศษนะครับ เพราะดอกไม้บานหลายชนิดมากนะครับ อันนี้เป็นผึ้งโพรงป่านะครับ สร้างกล่องล่อให้ผึ้งเข้ามาอยู่เองนะครับ แล้วก็ ผึ้งก็จะหากินเองตามธรรมชาติเลยนะครับ พอถึงเดือน 5 ก็เก็บน้ำหวานนะครับ แล้วก็แบ่งน้ำหวานให้ผึ้ง ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ได้อาศัยอยู่ต่อนะครับ จะไม่หนีนะครับ แต่พอถึงช่วงกลางฤดูฝนนี้ ผึ้งก็จะอพยพหนีไปอยู่ในป่านะครับ แล้วก็จะกลับมาอีกทีหนึ่งก็ ประมาณเดือน พฤศจิกายนนะครับ ก็จะกลับเข้ามาอยู่ในรังเดิมที่เขาเคยอยู่นะครับ จะเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเลยนะครับ ถึงเวลาก็จะกลับรังเก่านะครับ พอถึงกลางฤดูฝนก็จะย้ายกลับไปอยู่ในป่านะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผึ้งโพรงป่านะครับ ภาคเหนือเรียกว่าผึ้งโก๋นนะครับ ก็ขอ จบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับก็จะ กลับมาถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ